สำหรับวีโก้คันนี้นะฮะเสื้อเพลามีปัญหามาก็คือเสื้อเพลาหักนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการซ่อมให้ใหม่นะครับ โดยการซ่อมของเราเนี่ยนะฮะก็คือเราตัดนะครับ ตัดแล้วก็ทำการยัดไส้ในเข้าไปนะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเสื้อเพลาเราก็ทำการดามบนดามล่างแบบนี้เลยครับ แข็งแรงรับประกันนะครับ นี่ฮะตามบนดามล่างแบบนี้เลย เสื้อเพลาก็จะแข็งแรงนะครับ เสื้อเพลาร้าวมาหักมานะครับ เราก็ซ่อมให้ได้นะฮะซ่อมเอาแบบดีๆ เหนียวทนนะครับ แข็งแรงนะครับ ให้ดูครับเสื้อเพลาดำบนดำล่างนะ แบบนี้เลยครับ เสื้อเพลาก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ จะเอาไปรองรับงานที่หนักที่โหดกว่าเดิมก็รับไหวนะครับ เพราะว่าเสื้อเพลาเราดามให้เรียบร้อย แล้วชุดแหนบนะครับ เราทำการเพิ่มแหนบ2งอเข้าไปข้างละ1แผ่น เพื่อให้รถเบานั้นมีระยะในการยืดหยุ่นบ้างนะครับ แหนบของลูกค้าชุดบนมีมาแค่2แผ่นนะฮะมีขั้นกลางมา1แผ่น ดังนั้นแหนบมันก็จะนอนลงมาหากับแหนบตัวล่างเลย ซึ่งมันจะทำให้รถเบาเราเนี่ยแข็งมากนะครับ แล้วเวลาที่รถเบาเราแข็งเนี่ยนะฮะเวลารถเราตกหลุมมากๆเข้าเนี่ยนะครับ เพลานั้นก็จะได้รับบทหนักเช่นเดียวกัน เพราะว่าแหนบไม่ให้ตัวเลย เพราะแหนบทุกตัวทำงานหมด เมื่อแหนบนอนลงมาอยู่ตรงนี้นะครับแหนบทุกตัวทำงานหมด ดังนั้นไอการสั่นสะเทือนหรือการตกหลุมเนี่ยก็จะมีผลทำให้เพลาเราเสียหายได้ไวนะครับ ดังนั้นเราก็จัดแหนบให้มีช่องห่างกันนิดหน่อยนะครับ ใส่แหนบ2งอเติมเข้าไปนะฮะทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการยืดตรงเตงนะครับ ยืดตรงเตงขึ้นนิดนึงนะครับ ยืดตรงเตงตัวนี้ขึ้น เพื่อจะให้รถสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเอาไปชดเชยกับเพลาที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ยืดตรงเตงนั้น ลูกค้าบรรทุกของนั้นมีโอกาสที่จะกระแทกเพลาเพราะว่าแหนบของลูกค้านั้น ใช้เสริมมาแบบพอดีพอดีนะฮะ ดังนั้นเมื่อเราดามเพลาแล้วเนี่ยเพลาก็จะสูงขึ้นเพลาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็ควรที่จะยืดตรงเตง เพื่อจะชดเชย กับตัวเล็กที่หายไปตรงระหว่างเพลาตรงนั้นนะครับ ก็มีผลนะครับ ถ้ายืดตรงเตงปุ๊บก็จะมีผลทำให้รถสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค รถก็จะสูงขึ้นมานิดนึง นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำให้มีตัวเลขในการบรรทุกได้มากขึ้น ก็จะได้ไม่มีอาการนั่งเพลานะครับ โอเค ข้างหน้าก็เป็นแหนบที่ห่างกันขึ้นมาแล้วนะครับแหนบชุดบนก็จะเป็น3แผ่นมีขั้นกลาง1แผ่น อย่างนี้ก็จะมีช่วงเด้งให้บ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เพลารับงานหนักจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวเพลาจะทนไม่ไหวนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่งงานนะครับสำหรับ Vigo ครับ